ครับจาก Siopao Channel YouTube นะครับ ก็เราอยู่ใน Honda Civic สองพันสิบหก All New นะครับ ก็จะพามาชมข้างในคร่าวๆของตัว หนึ่งจุดแปด EL นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ลูกเล่นเยอะมาก Cruise Control นะครับ ปุ่ม Push Start เอ่อระบบ Traction Control V S C นะครับ ที่เปิด อ่ากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ที่ เปิด trunk ด้านหลังนะครับ กดตรงนี้อยู่ที่แผงประตู แล้วก็มี ปุ่มกระจกทั่วไปนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ปุ่มเบรกโฮนะครับ ปุ่ม Econ Mode แล้วก็เป็นคอนโซลสองชั้นคล้ายๆ เอช อาร์ วี นะครับ มีที่เสียบ AUX USB อยู่ข้างล่าง ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีน ระบบปรับอากาศนะครับ ใช้งานง่ายๆ อ่ากระจกมองหลังแบบไม่ปรับสะท้อนแสงนะครับ ไฟ กระจกตรงนี้ ไม่มีไฟมาให้ ลำโพงมี tweeter มาให้นะครับ แล้วก็ตัว นี้นะครับ มีช่องอะไรเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จไฟ มาให้นะครับ ที่เก็บของ นี่จะเป็นที่เก็บของธรรมดาทั่วไป ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นโทนสีนี้ มีไฟตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวไปทดลองขับ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ